สวัสดีครับ เราเคยเห็นเอ่อคลื่นลูกใหญ่ ๆ ในโลกคริปโตมาหลายครั้งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin ที่เอ่อเหมือนเป็นทองคำดิจิตอลไปแล้ว หรือจะเป็น Ethereum ที่เป็นเหมือนเออสมองกลให้ DeFi ให้ เอ็น เอฟ ที หรือแม้แต่ BNB ที่เป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนอาณาจักรใหญ่อย่าง Binance คำถามก็น่าคิดนะครับว่า แล้วคลื่นลูกต่อไปล่ะ หน้าตามันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกโปรเจกต์หนึ่งครับ ที่กำลังถูกพูดถึงเยอะเหมือนกันก็คือ AFEX อ่านว่า Aifeex นะครับ แล้วก็เหรียญของเขา AFX ว่ามันมีอะไรน่าสนใจ มีศักยภาพไหมที่จะเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ว่าเนี่ยเอ่อเราก็จะมาสำรวจข้อมูลเท่าที่เรามีกัน เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุดนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อะไรคือหัวใจสำคัญของ AFEX แล้วก็ AFX ครับ
ค่ะก่อนที่เราจะไปดูตัว AFX แบบเจาะจงนะคะ ขอปูพื้นภาพรวมตลาดคริปโตเอ่อปัจจุบันนิดนึงก่อนนะคะ ตอนนี้คือกันยายน สองพันยี่สิบห้า มูลค่าตลาดรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ถือว่าโตขึ้นเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปเทียบกับสเกลของตลาดการเงินดั้งเดิมเอ่อทั่วโลกนะคะ อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นมาก ๆ ค่ะ ยังเป็น early stage อยู่เลย ก็แปลว่ายังมีพื้นที่ให้เติบโตได้อีกเยอะมาก แน่นอนค่ะว่าเหรียญพื้นฐาน Layer หนึ่ง พวก Bitcoin Ethereum BNB Solana อะไรพวกเนี้ยก็ยังเป็นแกนหลักของตลาดอยู่นะคะ แต่ถ้าเรามองไปที่โครงสร้างพื้นฐานอย่างพวก exchange หรือกระดานเทรดเนี่ย เราจะเห็นภาพที่อืมน่าสนใจเหมือนกันค่ะ ตลาด exchange ตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ยังถูกควบคุมโดยเอ่อ centralized exchange หรือที่เราเรียกกันว่า CEX อย่างเช่น Binance เนี่ย ปริมาณการซื้อขายเขาก็มหาศาลเลยประมาณ สิบแปดจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ต่อวัน แต่พอเราไปดูฝั่ง decentralized exchange หรือ DEX ที่ใหญ่สุดอย่าง PancakeSwap วี ทู นะคะ volume trade เขาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดศูนย์เจ็ด พันล้านดอลลาร์ต่อวัน
โอ้ ต่างกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จะเห็นว่า CEX เนี่ยยังนำหน้าอยู่เยอะมากหลายช่วงตัวเลย ซึ่งภาพนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงโอกาสนะคะ หรืออาจจะเป็นช่องว่างที่พวก DEX หรือนวัตกรรมใหม่ๆ เนี่ยยังเข้ามาเติมเต็มได้อีก
อืม เข้าใจเลยครับ พอพูดถึง CEX นี่ก็นึกถึงความสำเร็จของเหรียญ Exchange อย่าง BNB เลย ที่แบบ โอ้โห ผลตอบแทนมหาศาลมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เหรียญไงครับ มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิง เป็น fuel ที่ใช้ขับเคลื่อนทั้งระบบของ Binance เลย ตั้งแต่ลดค่าธรรมเนียม ไปจนถึงเอ่อ utility อื่น ๆ อีกเยอะแยะเลย ตรงนี้เองที่ทำให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นตามการเติบโตของ Exchange เขา
ใช่เลยค่ะ แต่ว่าเหรียญ Exchange ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเห็นกันในตลาดนะคะ อย่างพวก บี จี บี เอช ที หรือ โอ เค บี เนี่ย บทบาทหลักๆ ของมันมักจะจำกัดอยู่แค่การเป็นโทเค็นส่วนลดค่าธรรมเนียม หรือ Fee Discount Token นะคะ คือคุณค่ามันก็จะผูกกับการใช้งานบน Exchange นั้นๆ เป็นหลักเลย และจุดนี้ล่ะค่ะ คือความต่างที่ Aifeex เขาพยายามจะสร้างขึ้นมา ตัว Aifeex เนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเป็นแค่โโทเค็นลดค่าธรรมเนียมนะแต่นิยามมันคือ
ครับ
A I Financial Fuel
A I Financial Fuel
ใช่ค่ะ เชื้อเพลิงทางการเงินสำหรับยุค เอ ไอ เลย
หูคำนี้ฟังดูมีความหมายลึกกว่าแค่เหรียญ Exchange ทั่วไปเยอะเลยนะครับ มันหมายความว่ายังไงครับ คือไม่ใช่แค่เอา เอ ไอ มาแปะชื่อ แต่กำลังสร้างแบบระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ จริง ๆ เหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดหลักๆ ก็คือ AFX เนี่ยจะเป็นเหมือนพลังงานที่หล่อเลี้ยงระบบนิเวศทางการเงินที่ใช้ เอ ไอ เป็นแกนกลางจริง ๆ ซึ่งระบบนิเวศที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่บน ซี เอ็กซ์ ของ AFX อย่างเดียวนะคะ แต่เขาออกแบบมาให้มันครอบคลุม แล้วก็เชื่อมโยงบริการทางการเงินได้หลากหลายรูปแบบมาก ทั้ง ซี เอ็กซ์ ของเขาเอง ทั้ง DEX หรือ Decentralized Exchange แล้วก็ DeFi หรือ Decentralized Finance รวมถึงกลยุทธ์ Arbitrage ที่เป็นการทำกำไรจากส่วนต่างราคา และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือ Market Link ซึ่งเป็นแผนในอนาคตที่จะเชื่อมต่อกับตลาดทุนดั้งเดิม อย่างเช่นตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง เอช เค อี เอ็กซ์ หรือ NASDAQ ค่ะ
โอ้โห
พูดง่ายๆก็คือ AFX ถูกออกแบบมาให้มี utility หรือประโยชน์ใช้สอยที่กว้างขวางมาก ๆ แล้วก็ทำงานข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วยค่ะ
ฟังดูทะเยอทะยานมาก ๆ เลยครับ แล้วนอกจาก Utility ที่ดูกว้างขวางมากแล้วเนี่ย มีกลไกอะไรในเชิงโครงสร้างเหรียญที่ทำให้ AFX น่าสนใจอีกบ้างไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็เป็นจุดที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือเรื่องของกลไกการสร้างความขาดแคลน หรือที่เรียกว่า scarcity model ที่เขาออกแบบมาค่อนข้างรัดกุมทีเดียว อย่างแรกเลยนะคะ คือการจำกัดเพดานของ staking reward หรือรางวัลที่เราจะได้จากการเอาเหรียญไป stake เนี่ยเขาจำกัดไว้ที่ไม่เกิน สามสิบ ล้าน AFX ซึ่งมันหมายความว่ารางวัลจากการ stake เนี่ยมันมีจำกัดนะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีเพดานเหมือนบางโปรเจกต์ค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็อย่างที่ สอง อันนี้สำคัญมากก็คือกลไก buyback and burn หรือการซื้อเหรียญคืนจากตลาดแล้วก็เอาไปเผาทิ้งอย่างถาวรเลย จุดเด่นมาก ๆ ของ AFX คือเขาวางแผนจะนำรายได้จากทุกส่วนของระบบนิเวศเลยนะคะ ทั้งค่าธรรมเนียมจาก ซี เอ็กซ์ กำไรจากบริการ DeFi ผลตอบแทนจากกลยุทธ์ Arbitrage หรือแม้แต่รายได้จากโมเดล เอ ไอ Agent ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย เอามาใช้ในการซื้อคืนแล้วก็เผา AFX อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
จากทุกส่วนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทุกส่วนเลย ซึ่งกลไกนี้มันจะทำให้จำนวนเหรียญ AFX ที่หมุนเวียนในระบบหรือ supply เนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆ ตามทฤษฎีแล้ว ยิ่งระบบนิเวศเขาเติบโตรายได้มากขึ้น การเผาเหรียญก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยเอ่อมีการคาดการณ์จากข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าอัตราการลดลงของ supply เนี่ยอาจจะสูงถึง สามสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี หรืออาจจะมากกว่านั้น ก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของระบบนิเวศเขาด้วยค่ะ
โหแปลว่าตัวเหรียญมันถูกออกแบบมาให้แบบหายากขึ้นโดยธรรมชาติเลย เมื่อเวลาผ่านไป ยิ่งแพลตฟอร์มสำเร็จมากเท่าไหร่ เหรียญก็จะยิ่งลดลง ไม่ใช่แค่เรื่อง demand ที่เพิ่มขึ้นอย่างเดียว แต่ supply ก็ลดลงด้วย แบบนี้เลยครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจของ scarcity model แล้วก็ buy back and burn ของเขาเลย ซึ่งมันต่างจากการเพิ่มมูลค่าด้วยการตลาดหรือการ hype อย่างเดียวนะคะ อันนี้คือเขาพยายามสร้างพื้นฐานจากกลไกทางเศรษฐศาสตร์ของตัวเหรียญเอง แต่แน่นอนค่ะว่ากลไกพวกนี้มันจะทรงพลังแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนระบบนิเวศเขาด้วย ซึ่งในกรณีของ Aifeex เนี่ยก็คือ เอ ไอ นั่นเองค่ะ
มาถึงหัวใจสำคัญแล้วสินะครับ เรื่อง เอ ไอ ที่บอกว่าเป็น เอ ไอ Financial Fuel เนี่ย เออในทางปฏิบัติมันทำงานยังไงครับ มันมีอะไรที่แตกต่างจาก Exchange อื่น ๆ ที่อาจจะเอ่อเริ่มเริ่มเอา เอ ไอ มาใช้บ้างแล้วหรือเปล่าครับ
จุดนี้คือความแตกต่างเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือ AFX เขาไม่ได้มอง เอ ไอ เป็นแค่เครื่องมือเสริมนะคะ แต่เขาผสาน เอ ไอ เข้าไปเป็นแกนกลางของบริการหลัก ๆ ของเขาเลย เริ่มจากตัว AICX ก่อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่แค่ matching engine หรือระบบจับคู่ซื้อขายแบบเดิม ๆ ที่แค่จับคู่ราคา bid กับ ask ชนกันเท่านั้น แต่ AFX เขาอธิบายว่า AICX ของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาให้เข้าใจความเสี่ยงและมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์ด้วย
เข้าใจความเสี่ยง
ใช่ค่ะ สามารถตัดสินใจจับคู่โดยพิจารณาปัจจัยที่ซับซ้อนกว่าแค่ราคา เพื่อให้การซื้อขายมันมีเสถียรภาพมากขึ้น ยุติธรรมมากขึ้น แล้วก็ช่วยลดปัญหาเรื่องกล่องดำหรือ black box ที่ผู้ใช้งานไม่รู้ว่า เอ๊ะ เบื้องหลังการตัดสินใจของ exchange มันเป็นยังไงกันแน่ เพราะว่า เอ ไอ มันจะทำงานอย่างโปร่งใสตามอัลกอริทึมที่เขาออกแบบไว้นะคะ ลองนึกภาพเปรียบเทียบดูนะคะ แทนที่จะเป็นแค่พนักงานสับสวิตช์ที่แค่เชื่อมผู้ซื้อกับผู้ขาย AICX เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเออผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศอัจฉริยะ ที่ไม่ได้แค่ดูว่าเครื่องบินลำไหนจะลงจอดก่อนหลัง แต่ประเมินสภาพอากาศ น้ำหนักบรรทุกปัจจัยอื่น ๆ ด้วย เพื่อให้การจราจรโดยรวมมันราบรื่น แล้วก็ปลอดภัยที่สุดอะไรทำนองนั้นนะคะ
โอ้เป็นภาพเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากครับ ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย แล้วนอกจาก AICEX อะครับ มีอะไรอีก
ยังมี เอ ไอ DeFi Aggregator ค่ะ ระบบนี้ทำหน้าที่เหมือนเออผู้แนะนำการลงทุนอัจฉริยะในโลก DeFi ช่วยผู้ใช้งานกระจายการลงทุนไปยังแพลตฟอร์ม DeFi ต่างๆ บนหลาย ๆ บล็อกเชนได้ด้วยนะคะ หรือ Cross Chain เพื่อที่จะแสวงหาผลตอบแทนที่ดีที่สุดภายใต้ระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ ข้อมูลเบื้องต้นที่เขาเปิดเผยออกมานะคะ ระบุว่ามีศักยภาพสร้างผลตอบแทนได้ในช่วง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
โห สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
บอทด้วยค่ะ ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนนักล่าโอกาสอัตโนมัติเลยค่ะ มันจะคอยสอดส่องหาช่องว่างของราคา หรือค่าธรรมเนียมในตลาดต่างๆ ทั้งบน ซี เอ็กซ์ แล้วก็บน ดี เอ็กซ์ เพื่อทำกำไรจากส่วนต่างเล็กๆ น้อยๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา MEV หรือ Maximal Extractable Value ก็เป็นส่วนหนึ่งของโอกาสพวกนี้นะคะ คือการทำกำไรจากการจัดลำดับธุรกรรมบนบล็อกเชน แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือกำไรส่วนหนึ่งที่บอทพวกนี้ทำได้เนี่ย จะถูกนำกลับมาใช้ในการ buy back เหรียญ AFX โดยอัตโนมัติเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
นั้นก็ไหลกลับมาเสริมความแข็งแกร่งให้เหรียญ AFX อีกที สุดท้ายก็คือแนวคิดเรื่อง AI Agent Economy ค่ะ อันนี้มองไปถึงอนาคตเลย ที่จะมีเหมือนตัวตนดิจิตอล AI ที่สามารถสร้างรายได้ของตัวเองได้ เช่นผ่านการซื้อขาย NFT ของ AI Agent เหล่านี้ ก็เป็นการสร้างโมเดลธุรกิจใหม่ๆ บนพื้นฐานของ AI ค่ะ
หูฟังดูเหมือนเป็นการเอา เอ ไอ มาสร้างระบบนิเวศที่แบบค่อนข้างสมบูรณ์ในตัวเองเลยนะครับเนี่ย ทั้งเรื่องการซื้อขาย การลงทุน การสร้างผลตอบแทนอัตโนมัติ แล้วก็มีโมเดลธุรกิจใหม่ๆ อีก
ใช่ค่ะ แล้วการวาง AI เป็นแกนกลางในลักษณะนี้เนี่ย ถือเป็นความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ หรือ first mover advantage ที่สำคัญมาก ๆ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะ กันยายน สองพันยี่สิบห้า ก็ยังไม่มี exchange หรือโปรเจกต์เหรียญ exchange ไหน ที่ผลักดันการใช้ AI ในระดับโครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ จัง ๆ เท่าที่ AFX เขาประกาศวิสัยทัศน์ไว้นะคะอ้อแล้วก็มีอีกประเด็นที่ช่วยเสริมความน่าเชื่อถือนะคะ คือการที่เขาประกาศยกเลิกโครงสร้างที่อาจจะถูกมองว่าเป็นการตลาดแบบเครือข่าย อย่างเช่นพวก Network Bonus หรือระบบแนะนำเพื่อน Referral หรือระบบ VIP ต่างๆ เขาให้เหตุผลว่าต้องการให้มูลค่าของ AFX เนี่ย มันสะท้อนมาจาก utility ที่แท้จริง แล้วก็การเติบโตของระบบนิเวศจริง ๆ ไม่ใช่มาจากการสร้างเครือข่ายหรือการตลาดแบบเดิมๆ ที่อาจจะสร้างมูลค่าที่ไม่ยั่งยืน อันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าเขาต้องการสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว ให้กับชุมชนผู้ใช้งานแล้วก็นักลงทุนค่ะ
ทีนี้คำถามสำคัญเลยครับ ทั้งหมดนี้มันจะนำไปสู่อนาคตแบบไหน ในมุมมองเชิงกลยุทธ์เนี่ย Aifeex กับ AFX เขากำลังเดินเกมยังไง แล้วเราควรจะมองศักยภาพของมันในระยะต่างๆ ยังไงบ้างครับ
อืม ถ้าเราลองวิเคราะห์ตามกรอบเวลาแล้วก็แผนงานที่เขาวางไว้นะคะ อาจจะแบ่งได้เป็นสัก สาม ระยะนะคะ ระยะสั้นหรือ short term นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความผันผวนอยู่บ้าง โดยเฉพาะถ้ามีการปรับเปลี่ยนหรือรีเซ็ตระบบตามแผนงานที่เขาประกาศไว้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันกลไก scarcity model แล้วก็ buyback and burn มันก็เริ่มทำงานแล้ว supply ของเหรียญมันถูกจำกัด แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนที่เอ่อเชื่อมั่นในพื้นฐานระยะยาว แล้วก็เข้าใจกลไกพวกนี้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นจังหวะในการพิจารณาสะสมได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าราคาอยู่ในระดับที่น่าสนใจนะคะ เพราะมันเหมือนเป็นการเข้าลงทุนในขณะที่กลไกพื้นฐานมันกำลังก่อตัวขึ้นมา
ครับ จังหวะสะสม
ส่วนระยะกลางหรือ mid term นะคะ จุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ น่าจะเกิดขึ้นเมื่อ AICEX เขาเปิดใช้งานอย่างเต็มรูปแบบ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือการเชื่อมต่อ Market Links กับตลาดทุนดั้งเดิมอย่าง HXX และ NASDAQ ได้สำเร็จตามแผน
อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
นะคะ AFX จะมี use case หรือบทบาทที่ชัดเจนแล้วก็ทรงพลังมาก ๆ เลย ในฐานะสะพานเชื่อมที่มันไร้รอยต่อ ระหว่างโลกการเงินแบบรวมศูนย์หรือ CeFi ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ กับโลกการเงินแบบกระจายศูนย์ หรือ DeFi ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยที่มี เอ ไอ เป็นตัวกลางอัจฉริยะในการบริหารจัดการ ซึ่งอันนี้มันจะเปิดโอกาสใหม่ๆ เยอะมากให้กับนักลงทุนทั้งสองฝั่งเลยค่ะ สุดท้ายคือระยะยาวหรือ long term นะคะ หากว่า AFX สามารถดำเนินการได้สำเร็จตามวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ที่เขาวางไว้นี้ทั้งหมดเนี่ย AFX ก็มีศักยภาพที่จะถูกมองว่าเป็นคลื่นลูกใหม่หรือ next wave ได้จริง ๆ ค่ะ ลองเปรียบเทียบดูนะคะ Bitcoin สร้างนิยามของทองคำดิจิตอลไปแล้ว Ethereum สร้างนิยามของแพลตฟอร์มสัญญาอัจฉริยะที่เป็นรากฐานสำคัญของ DeFi เอ็น เอฟ ที ส่วน BNB ก็สร้างนิยามของเชื้อเพลิง Exchange ที่ประสบความสำเร็จมากๆ
ครับ
สำหรับ AFX เนี่ย ถ้าเขาทำได้ตามแผนนะคะ มันอาจจะกำลังสร้างนิยามใหม่ของ AI Fuel for Global Finance หรือเชื้อเพลิง เอ ไอ สำหรับโลกการเงินยุคใหม่ ที่มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกคริปโตแล้วนะคะ แต่เชื่อมโยงตลาดทุนดั้งเดิมเข้ากับนวัตกรรม DeFi โดยใช้ เอ ไอ เป็นแกนกลางในการขับเคลื่อนอย่างแท้จริงเลยค่ะ
โอ้โห การสร้าง category หรือนิยามใหม่ของตัวเองขึ้นมาเลย แทนที่จะไปแข่งตรงๆในสนามเดิม อันนี้น่าสนใจมากครับมุมมองนี้
ใช่ค่ะ ในมุมมองของนักกลยุทธ์นะคะ ถ้ามองภาพใหญ่ ๆ เลย AFX เขาไม่ได้พยายามจะเป็น BNB Killer หรือ ETH Killer โดยตรงนะคะ แต่กำลังพยายามสร้าง category ใหม่ขึ้นมาเลย ที่อาจจะเรียกว่า AICEX Financial Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ หากแนวคิดนี้มันประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับการยอมรับขึ้นมานะคะ มันอาจจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่หรือ New Standard ไปเลยสำหรับ Exchange หรือสถาบันการเงินในอนาคตที่ต้องการจะนำ เอ ไอ มาใช้เป็นหัวใจหลักในการดำเนินงานจริง ๆ ไม่ใช่แค่เอามาเป็นเครื่องมือเสริมอีกต่อไปแล้วค่ะ
ฟังดูเป็นภาพอนาคตที่ท้าทายมาก ๆ แต่ก็มีพลังมากจริง ๆ ถ้า Bitcoin คือทองคำ Ethereum คือสมอง BNB คือเชื้อเพลิง แล้ว AFX ก็อาจจะเป็นเครื่องยนต์ เอ ไอ ที่ขับเคลื่อนการเงินยุคต่อไป ถ้า AFX ทำได้จริงตามวิสัยทัศน์เขานะครับ การเชื่อมโลกการเงินเก่ากับโลกการเงินใหม่ ด้วย เอ ไอ ผ่าน AFX เนี่ย อาจจะเป็นการเปลี่ยนภูมิทัศน์หรือ Paradigm Shift ครั้งสำคัญของวงการการเงินดิจิทัลเลยก็ได้นะครับ มันคือการมองไปข้างหน้าจริง ๆ ว่า เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทในโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินได้อย่างไร
เป็นไปได้เลยค่ะ แล้วประวัติศาสตร์ในโลกเทคโนโลยีหรือการลงทุนมักจะบอกเราเสมอๆนะคะว่า การพยายามทำความเข้าใจคลื่นลูกใหม่ที่มันกำลังก่อตัวขึ้นมาตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เนี่ย มักจะเป็นกุญแจสำคัญเสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นยุคอินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน หรือแม้แต่คริปโตเคอเรนซีในยุคแรก ๆ คนที่ศึกษามองเห็นภาพ แล้วก็เข้าใจถึงศักยภาพการเปลี่ยนแปลงได้ก่อนคนอื่นเนี่ย ก็มักจะเป็นกลุ่มที่สามารถปรับตัวแล้วก็คว้าโอกาสได้ก่อนเสมอค่ะ
อืม นั่นเป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากครับ การศึกษาและทำความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญเสมอจริง ๆ โดยเฉพาะกับเทคโนโลยีที่เอ่ออาจจะมาเปลี่ยนวิธีที่เราจัดการเรื่องการเงินในอนาคตไปเลย สำหรับวันนี้การเจาะลึก Aifeex และ AIFX ของเรา ก็ทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องกลไกภายใน วิสัยทัศน์เรื่อง เอ ไอ แล้วก็ศักยภาพในระยะยาว หากท่านใดสนใจติดตามพัฒนาการของ Aifeex กลไกของ AIFX หรือภาพรวมของโอกาสทางการเงินยุคใหม่ๆ ที่ เอ ไอ กำลังจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ก็อย่าลืมติดตามรายการของเราไว้นะครับ เราจะนำข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การวิเคราะห์ที่น่าสนใจมาเสนออย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ